พี่ควาย
นี่คือสวนสยามนะคะ
สุวรรณ
นี่คือสวนสยามนะอ่ะสวนสยามเร็วสวนสยามนี่วิดีโอนี่วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
ฮัลโหล
สุดยังนี่นะ
อ่ะสวนสยามนะคะสวนสยามนะคะ
สยามครับ
สวนสยาม สยามนะ
สารกุลสีมองปลาก็อยู่หัวเบิกอันนี้
ใหญ่มากเลย
เขาถ่ายวิดีโอใส่วะ
ฮะทำถ่ายวิดีโอ
พ่อกระทงลอยกระทง
อืมกระทง
เขากำลังให้กระทง
ป่าคอยมาบุอันนั้นเลยวะ
เขาจะลอยกระทงท่าน <coughs> สวยๆเนาะอยู่ข้างเทิงผัด
มันกับโบแตกต่างอย่างจากดิงเวอร์เลยดิงเวอร์มันกว้างกว่านี้อีก
นั่นน่ะ
ซุ่มมาซุ่มอาจารย์ทิพย์ก็ยังพาขึ้นอันนี้อยู่
แทบหลังคาเหลืองๆแหละ อยู่หลังมัน
หลังคาเหลืองๆอยู่
ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว
หลังคาเหลืองๆกลมๆ
เออหลายๆนี่เป็นแถบเป็นแถบนะกูอยู่หลังหลังอะไรข้างหลังมีแต่ลูก
อุ้ยน้ำตก มือหนึ่งเขากับอ้อมดอก
เนี่ยหลังเลยนะลงแล้ว
ว้ายพี่ยุ้ยลง
นั่งลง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 เฮ้ยค่ะขอเหย
ตรงนี้ด้วยซะ
อยู่ดิงเวอร์มันมีอันมีมองถ่ายรูปหลายกว่านี้เนาะ
เอาลงเลย
ลงมาลงอ่ะลงเร็วเร็ว
แต่คนที่ทางมันจะ สัตว์ที่ขึ้นตรงนี้แล้วว่ามันเปียกไปแล้วก็คือออกไปเลยแบบนี้
เอาเลยไปเที่ยวแสดงมันมันเหมือนมงขาดเลย
อยู่ดิงเวอร์มีมองเที่ยวหลายกว่า
นี่นี่เขาจะขึ้นนี่นี่นี่ไอ้บอลลูนฮะ
ตายไปตายเลยเอ้ย
เน่ไปว้าว
ตัวเหลืองพุ่มจะตาย
คอนดาร์กค่ะ
อืมตัวเหลืองผู้ว่างเขาบ่มีคนเล่นผู้
เฮียกลัวตาย
โอ้ยเอกซื้อเผาสัมภาระ
เอาตะปีนั่นเดี๋ยวเขาตายมันนั่นพลิกล่างเลยจ้ะล่างมันแตกเลยจ้ะ